สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะคะนะคะ นะมีมีดสำหรับพกพาเนาะด้ามงาฝักงาแล้วก็ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะนะคะ เรามารับชมมีดสาลิกาเล็กๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสาลิกาเนาะสำหรับพกพาไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แม้ แม้ก็มีความสวยงามเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์เนาะนาค นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นนาคนะคะนี่ตรงนี้เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะมีความเก่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามนะคะสำหรับพกพาไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พกพาได้เลยใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหน เดินทางใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะใส่กระเป๋าหรือว่าใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้ค่ะ หรือว่าใส่กระเป๋าตะพายเราเนาะนะคะ ไม่ว่าท่านหญิงก็ใส่กระเป๋าตะพาย ใส่กระเป๋าที่ใส่โทรศัพท์หรือสตางค์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ หรือว่าเอาไว้หน้ารถนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เสมาใบโพนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ มีดหลวงพ่อนะคะ มีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใครมีก็ ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของท่านนะคะ แล้วก็ให้ท่านปกปักรักษาเนาะนะคะ เรามารับชมมีดปากกานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดปากกาด้ามลมฝักห้านิ้วเฉพาะใบ ไม่ถึงสามนิ้วดีเนาะนะคะ เป็นแหมเจ็ดเก้านะคะ ทุกท่านเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะนะคะ เป็นด้ามงาเนาะนะคะ ค่ะเป็นด้ามงาฝักงานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าเดิมๆนะคะนะคะ สวยงามมากปิดด้วยเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเสมาใบโพเต็มใบนะคะ นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง มีมีดของหลวงพ่อเดิมไว้นะคะ ปกปักรักษาป้องกันภัยต่างๆเนาะนะคะน้าเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ มีอำนาจมีบารมี มีคนเคารพเกรงขานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เพราะว่าใครจะ เอ่อมาทำของใส่เราก็เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปกปักรักษาป้องกันภัยเนาะป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นมีดไซปากกาเช่นกันนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นยันการ์ตูนนะคะ เป็นยันการ์ตูนสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นปู่ท้าวเทพสุวรรณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ปู่ท้าวเทพสุวรรณนะคะนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเป็น เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นนาคนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นาคกับเงินเนาะนะคะ ค่ะรอย ลงพระคาถาอาคมยันไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะข้างก็เก่าเดิมๆนะคะนะคะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เป็นยันการ์ตูนสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านไม่ว่าท่านหญิงท่านชายเนาะนะคะ พกพาได้เลยนะคะ ป้องกันภัยต่างๆนะคะ เราต้องป้องกันไว้ดีกว่าเกิดแล้วมาแก้ทีหลังมันยากนะคะ ทุกท่านเนาะนะคะก็ เรา ไม่รู้ว่าดวงเราตกไหมหรือว่ามีเคราะห์มีอะไรไหมบางครั้งเราก็เดินทางตลอดนะคะนะคะ บางครั้งก็อาจจะ มีเคราะห์ภัยเนาะบางครั้งเราถ้าเรามีมีดหลวงพ่อเดิมเราออกจากบ้านเราอาราธนาศีลกับตั้งนะโมสามจบให้ท่านท่านปกปักรักษาป้องกันภัยต่างๆเนาะว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหน แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยนะคะนะคะ อันนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะเป็นไซส์ปากกาเช่นกันแต่เป็นเป็นมีดทรงอ้วนนะคะทุกท่านอันนี้เป็นมีดทรงผอมเนาะอันนี้ เผื่อใครต้องการแบบสนใจมีดทรงอ้วนปากกานะคะมีดเอ่ออันนี้มีดทรงปากกาเนาะ ก็ถือว่ายาวเท่าปากกานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเทพสตราจากนารายณ์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ค่ะข้างนะคะนะคะเป็นอาวุธของเทพเนาะนะคะศักดิ์สิทธิ์ พุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะนะคะเป็นแหมเจ็ดเก้านะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นแหมเจ็ดเก้านะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ แหมมีความละเอียดอ่อนสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นมีดสองกษัตริย์ค่ะ อันนี้นาคนี่เงินนะคะทุกท่านเป็นแหมได้เป็นเงินนะคะนะคะตรงปิดนี้ก็ต้องเป็นเงินนะคะนะคะ ด้ามงาฝักงานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ เรามารับชมมีดด้ามงา ฝักไม้นะคะทุกท่านไม้ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะไม้พยุงนะคะนี่ค่ะ ด้ามรวมฝักเจ็ดนิ้วเฉพาะใบก็สี่นิ้วกว่าเนาะนะคะ ด้ามงานะคะทุกท่านเป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันนะคะนะคะอันนี้นาคอันนี้เป็นเงินนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ แหมรัดนี่เป็นเงินนะคะนะคะ เงินเก่าเงินแก่เนาะนะคะ เก่าเดิมๆอันนี้สำหรับพกพาจริงๆถ้าท่านไหนไม่ชอบเอ่อมีดเล็กๆแบบปากกาเราก็ขยับมาบูชามีดแบบนี้ก็ได้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหน้าเกี้ยวนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นหน้าเกี้ยวนะคะ นะคะ เป็นหน้าเกี้ยว อันนี้ก็จะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นมีดหลวง อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ลายหน้าเกี้ยวนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่คือช่างพยุหะนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะช่างฉิมช่างสอนที่ช่วงนั้นหลวงพ่อท่านดังมากเลยค่ะทุกท่านแล้วก็ มีดเอาออกมาแบบ มีดออกมาไม่ทันนะคะ มาทำพิธีปลุกเสกไม่ทันท่านก็ไปให้ช่างพยุหะนะคะทุกท่านนะคะ ให้ช่างฉิมช่างสอนนะคะแล้วก็ทำลายหน้าเกี้ยวหน้าเมตตามหานิยมนะคะทุกท่านนะคะ นะคะ เมตตามหานิยม ใครเห็นใครก็เมตตาเนาะใครเห็นใครก็รักหลงแล้วก็ ไม่ว่าหน้าที่การงานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ หรือว่าทำการค้าการขายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเมตตามหานิยมนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะเก้านิ้วกว่าเนาะเฉพาะใบมิวใบมีดก็ห้านิ้วห้านิ้วนะคะ ทุกท่านห้านิ้วกว่าๆนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นงาช้างแต่เป็นงาช้างอ่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นงาช้างที่ช้าง เอ่อเป็นช้างตัวเมียเนาะอาจจะเป็นช้างอ่อนแบบนี้นะคะสีขาวเหมือนกันเลยนะคะมีทั้งสีขาวสีแดงนะคะอันนี้ค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะรัดแหมนี่รัดด้วยเงินนะคะทุกท่านเลยค่ะแหมรัดด้วยเงินนะคะ เก่าเก็บมากๆเลยมีดเล่มนี้เก่าเก็บนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีดเก่าเก็บไม่ค่อยได้ใช้เวลาหน้าร้อนก็จะร้อนนะคะทุกท่านเลยค่ะ แหมมีความสวยงามละเอียดนะคะทุกท่านเลยค่ะเงินนะคะ ค่ะตรงนี้เป็นนาคนะคะนี่ค่ะ แหมนี่รัดรัดตรงนี้เป็นเงินนะคะนี่ค่ะกลั่นตรงนี้เป็นเงินนะคะทุกท่าน นี่ค่ะเป็นลายโพสีมาใบโพเต็มใบนะคะนะคะร่องเลือดก็รอยเซาะรอยตอกเนาะนะคะ กระหนกดอกไม้นะคะทุกท่านเลยค่ะกระดูกงู นี่ค่ะใช้สิ่วสวรรค์ค่อยเซาะค่อยตอกนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้เก่าเก็บไม่เคยถอดออกมาใช้เลยเอาไว้บนหิ้งพระตลอดนะคะนะคะ สวยงามนะคะทุกท่าน นะคะ เก่าเดิมๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจ ทักทายมาหาน้ำหรือโทรตรงก็ได้นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่านนะคะหรือ add ไลน์มาก็ได้สะดวกก็โทรมาคุยกันก็ได้นะคะราคาต่อรองกันได้นะคะพูดคุยกันได้นะคะ อันนี้ด้ามรวมฝักไม่ถึงสิบนิ้วดีเนาะอันนี้ ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะกระดูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเป็นกระดูกนะคะ ถ้าเป็นงาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามที่ตัดเนี่ยค่ะกระดูกเขาจะเป็นเป็นรูพูนๆเล็กๆเนี่ยค่ะเป็นด้ามกระดูกนี่ค่ะอันนี้เป็นงานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะดูงาก็ดูง่ายนะคะนะคะนี่ค่ะ อันนี้กระดูกจะจะดูเปรียบเทียบใส่กันได้เลยนะคะทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านด้ามด้ามกระดูกฝักกระดูกนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะเพราะว่าเอ่อก็ไซส์แบบผู้ชายพกนะคะทุกท่านนะคะไซส์แบบผู้ชายพกได้เลยนะคะ เป็นมีดนะคะเป็นมีดยุคกลางของ หลวงพ่อกวยท่านนะคะทุกท่านใบเป็นเลสแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะ นะคะรอยปลุกพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ ข้างก็เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดยุบปลายตอนต้นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเลดช่วงเป็นมีดเป็นใบเป็นเลดนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้ายุบต้นๆนี่คือใบไม่ใช่เป็นเลดนะคะ ทุกท่านใบเขาจะเป็นแบบ เป็นมีดแบบ อีกเหล็กอีกแบบนึงนะคะนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นกระดูกทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าฝักและด้ามเป็นกระดูกเนาะนะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อกวยท่านวาจาศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะคะ รอยลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีแล้วก็หรือใครผ่านไปนะคะ แวะไปกราบตัวเป็นศิษย์ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานแวะไปกราบท่านนะคะนะคะ วัดก็อยู่ไม่ได้ไกลกันกับจากหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ วัดเราไปวันหนึ่งเราได้สามวัดเลยนะคะ ไปกราบหลวงพ่อกวยนะคะกราบหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ น้ำไปมาบ่อยนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ